หรือจะวนไปดู
เรื่อง Carbon credit เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเราได้รับปากนะครับทางกับทาง UN นะครับว่าเราจะช่วยกันลดคาร์บอนนะครับแล้วก็ช่วยที่จะให้เกิด net zero นะครับที่เราคุยกันนะฮะทีนี้ในการที่ลดคาร์บอนเนี่ยนะครับ เราก็มีหลายวิธีนะครับอาจจะเช่นการปลูกป่านะครับหรือว่าการปล่อยให้มันน้อยลงใช่ไหมครับในการปลูกป่าหรือปล่อยให้น้อยลงเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการต้องตรวจสอบว่าทำอย่างไร คุณบอกคุณลดน้อยลงเนี่ยลดน้อยลงจริงป่ะ เราตรวจสอบได้ยังไง ในเชิงวิจัยวิชาการนี่นะครับจิสด้าทำเรื่องของคาร์บอนเนี่ยมานานกว่าตั้งแต่เริ่มต้นกิจการเลย เพราะเราเป็นเครื่องมือที่เราทราบอยู่แล้วนับเราเลยมีการวัดค่าคาร์บอนมาตลอดนะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วมีดาวเทียมจริงๆดาวเทียมเนี่ยเราไม่ได้ใช้เรามีดาวเทียมของจิสด้าเองด้วยดาวเทียมของต่างชาติด้วยนะครับเราได้ ผลิตข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเนี่ยตลอด 20 ปีที่ผ่านมาว่าแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมีคาร์บอนเท่าไหร่อย่างไรนะมีข้อมูลอดีตข้อที่2เนี่ยปัจจุบันในจิสด้าเนี่ยนะครับเราก็ได้พัฒนาระบบขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะวัดค่าคาร์บอนอัปเดตได้เป็นรายเดือนนะครับเป็นรายเดือนเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายปีด้วยนะครับตรงนี้เราก็พร้อมที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะในการวัดค่าคาร์บอนเนี่ยนะครับเรานอกจากจะใช้ดาวเทียมแล้วนะครับเรายังมีติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับในพื้นที่ต่างๆที่เราทดสอบทดลองทำแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับแล้วก็พื้นที่นั้นเราติดกับทั่วประเทศไทยนะครับตรงนี้ทำให้เรามั่นใจว่า เราเนี่ยมีข้อมูลที่แม่นยำที่สุดหน่วยงานหนึ่งของประเทศและของโลก วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับเราก็จะจัดงานงานหนึ่งนะเป็นงาน talk นะครับจะให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาตินะที่มาเวิร์กช็อปกับเราเนี่ยนะครับได้มาให้ความรู้มาตอบคำถามนะครับสิ่งที่หลายๆท่านมีความสงสัยอยู่นะครับว่าการวัดค่าคาร์บอนโดยใช้ดาวเทียมเนี่ยทำได้หรือไม่และเชื่อถือว่าหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานนานาชาติหรือไม่นะครับรวมถึงของเมืองไทยเนี่ยพร้อมหรือเปล่าอย่างไรนะครับก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะเข้ามาคุยให้ฟังสั้นๆนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์เขาในการใช้ข้อมูลดาวเทียมระบบดาวเทียมในการวัดค่าคาร์บอนนะครับแล้วก็รวมถึงทางไทยเองก็มีผู้ที่ร่วมลงมือทำแล้วนะครับในการปลูกป่าในการใช้ข้อมูลดาวเทียมในการวัดค่าคาร์บอนก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสดีให้กับผู้สนใจนะครับที่จะทำธุรกิจในการทำหาโอกาสนะครับรวมถึงช่วยเหลือสังคมนะครับว่าอยากจะลดคาร์บอนนะตรงนี้หรือว่ารวมถึงภาคประชาชนนะฮะที่จะมา เข้าฟังนะครับจริงๆเราจะจัดที่โรงแรมอนันตราสยามนะครับครึ่งเช้าวันที่ 22 นะครับก็เชิญทุกท่านผู้ใดนะครับไม่สะดวกที่จะมาที่งานนะครับหรือจองลงทะเบียนไม่ทันนะครับก็สามารถจะเป็นทาง Facebook Live ได้เราเตรียมไว้นะครับ